และนี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยกำลังรอคอยให้เปิดทางด้านของเซิร์ฟ Global สักทีนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีแผนเนี่ยเปิดเมื่อไหร่นะซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับทางด้านของตัวเกมอย่าง Justice Mobile เนี่ยก็ประกาศเปิดตัวเซิร์ฟไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อาจจะเล่นดีกว่าเซิร์ฟจีนนิดหน่อยที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นั่นแหละเพราะว่า ping มันน้อยนะครับผมในเซิร์ฟไต้หวันนะและแน่นอนว่าทางฝั่งของ Global เนี่ยยังไม่เปิด ผมก็เลยจะมาแนะนำในส่วนของทางฝั่งเซิร์ฟจีนก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเกม Justice Mobile เนี่ยมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ รูปแบบการเล่น skill ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องอาชีพหลายๆอาชีพด้วยนะ แน่นอนว่าคนที่ชอบเล่นเกมจีนฟอร์มยักษ์กำลังภายในเนี่ยน่าจะถูกใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนมาชมคลิปนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ ทางร้านซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ สิ่งแรกที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้เลยนะครับผมต้องยกให้ในส่วนของเนื้อเรื่องเลย เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะยังดูอ่านไม่ออกนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟจีนไง ถ้าเกิดเข้า global น่าจะมีภาษาไทย อาจจะอ่านได้ง่ายมากขึ้นนิดนึงนะครับ ในทางฝั่งของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องวรยุทธ์ไต้ล่าทั่วโลกอะไรพวกนี้นั่นแหละครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนของการที่เราเนี่ยสามารถ interact เลือกตอบได้ด้วยนะ ว่าจะตอบทางด้านทิศทางไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีแค่แง่บวกกับแง่ลบเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตอบแง่บวกมากขึ้นเนี่ยสายสัมพันธ์หรือว่าตัวหัวใจเนี่ยก็จะยิ่งแน่นแฟ้นกับตัวละครที่เราสื่อสารด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ทางฝั่งของแอนิเมชันแล้วก็เรื่องภาพเนี่ยผมมองว่าทำออกมาดีเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวละครเอกเราเนี่ยจะดูเก้ๆกังๆนิดนึงนะครับ แต่ในเรื่องของตัวละครที่เป็น NPC เนี่ยถือว่าทำหน้าทำตาออกมาได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็อาจจะเสพบรรยากาศไปได้ด้วยนะ รวมทั้งในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยบางครั้งบางคราวนะครับ เราอาจจะกดในเรื่องของการ auto ไม่ได้นะ บางทีมันก็อาจจะมี quest ให้ ซึ่ง quest เนี่ยพอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับ เห็นไหมมันก็จะไม่บอกนะว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับ มันก็จะไม่นำทางให้เองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรากดย้ำไปอีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกแล้วเนี่ยอีกประมาณ 2,115 เมตรอะไรอย่างเงี้ยก็จะถึงที่หมายแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งไปเองเลยนะ มันไม่ได้กด auto ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีบางจุดอย่างเงี้ยที่แบบยืนใกล้ๆกัน เราไม่รู้ว่าจะต้องทำ quest อะไรนะครับ มันก็อาจจะกดตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเดินไปให้เองเลยก็ได้ บางทีมันก็มี auto บางทีก็ไม่มีนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วมันมีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการต่อสู้หรือว่ากำลังภายในต่างๆเนี่ยไม่มีปุ่ม auto นะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องของการกด skill เอง แล้วไม่ต้องใช้ auto เนี่ยอาจจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนเลย เพราะว่าเรื่อง skill การต่อสู้อะไรพวกเนี้ยยิ่งถ้าเป็นการเล่น PC แล้วก็โอ้โหท่วงท่าและการเล่นนี่คือแบบรวดเร็วแล้วก็ว่องไวแล้วก็ดูน่าเล่นมากๆเลยนะครับเนี่ยรูปแบบการโจมตี skill 1 skill 2 skill 3มีให้ครบหมดเลยนะครับ ทางฝั่งที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นสายหมัดไงพวกแบบว่าเมงกาอะไรพวกนี้ครับก็คือจะเน้นการโจมตีประเภท ที่ใช้ความเร็วแล้วก็เรื่องของหมัดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอาชีพที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันก็มีให้ทั้งหมด7อาชีพด้วยกันนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ผมไม่ได้ทำรีวิวอาชีพไว้เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้มัน mass เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวเรื่องอาชีพเนี่ยแยกย่อยไปต่อด้วยแล้วกันนะครับ อาชีพคร่าวๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีในเรื่องของตัวกระบี่นะครับผมพิน หอก หมัด ดาบ แล้วก็พวกตัวนักเวทนะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะไอตัวคาถาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นร่ม ก็จะมีมานี้ 7 ตัวด้วยกันนะครับ หลังจากที่จบเนื้อเรื่องไปแล้วเนี่ยระบบเกมเป็นไงกันบ้างนะครับ หลักๆเลยก็จะเน้นไปในส่วนของเรื่องการเคลียร์ quest ประจำวันแล้วก็มีพวกกิจกรรมให้ทำนะครับ แน่นอนว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็มีเยอะมากมายเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบมีงานเยอะอาจจะติดงานเนี่ยอาจจะลำบากตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีมาตามระยะเวลาเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครทำไหวเนี่ยก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับเนี่ยกิจกรรมแบบเพียบเลยนะ รวมถึงการ login แจกของอะไรด้วยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม และมันก็จะมีในส่วนของ Battle Pass ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของแฟชั่น เกมนี้คือแฟชั่นสวยมากแล้วก็จ้าบมากด้วย รวมทั้งคัมภีร์อะไรต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการเรียน skill เกิดขึ้น อาจจะต้องมีการอัพ skill ใช้คัมภีร์อะไรพวกนี้ก็จะมีกิจกรรม แล้วก็มีการเติมเงินเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของแฟชั่นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าทุกท่านน่าจะยังอยากรู้อยู่แล้วว่าความสวยงามของมันเนี่ยมันดีมากขนาดไหนนะครับในเกมพวกสไตล์เกมจีน พวกกำลังภายในพวกนี้นะครับนี่เลยครับผมแล้วแฟชั่นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เป็นแบบชุดสูทครบทั้งตัวแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกใส่ได้นะว่าเราจะใส่แฟชั่นแบบไหนนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมจะใส่หัวตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนแฟชั่นอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ ก็จะมีระดับส่วนหัว นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนปักผมอันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ใส่ได้หมดเลยนะครับคืออยู่กับว่าเราจะใส่อะไรนะตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะใส่อะไรได้อย่างเช่นหน้ากาก ต่างหูเนี่ยครับใส่ได้หมดเลยสร้อยแหวนมีครบหมดทุกอย่างครับรวมไปถึงในส่วนของตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอาวุธหลักอาวุธรองของเรา เราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งหมดเนี่ย2ชนิดด้วยกันมั้งก็จะมีอาวุธหลักที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นตัวอาชีพของเรานั่นแหละครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพวกกระบี่หรือว่าดาบอะไรพวกนี้ที่เราจะเอาไปใช้เป็นอาวุธรองเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้นะครับพวกแฟชั่นเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยกันแบบนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเอาไปใช้งานได้เลยบางคนอยากได้สีแดงปนสีเหลืองปนสีฟ้าอะไรพวกนี้ครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เห็นไหมข้อต่อของมันมีทั้งหมด4ล็อกเราจะใส่ได้ทั้งหมด4ชิ้นเลยรวมกันเลยก็ได้หรือจะใส่แยกกันไปใส่ชิ้นนี้อันนึงแล้วก็ไอชิ้นนี้อีกอันนึงก็ได้นะครับเนี่ยเห็นปะมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่มันดูแปลกๆนิดนึงนะก็แล้วแต่เราจะชอบแล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของพวกสัตว์ขี่แน่นอนสัตว์ขี่มีให้ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมคล้ายๆแกะผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรเหมือนกันแล้วก็จะเป็นม้านะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของกรงล้อนาจาด้วยนะครับนี่ถ้าใครชื่นชอบนาจาน่าจะใส่ตัวกรงล้อนี้ได้เลยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมมันจะมีแฟชั่นพวกนี้ให้เราขี่ให้เราเล่นนะครับถ้าถามผมว่ามันสวยไหม ก็แล้วแต่คนมองแล้วกันนะครับ แต่เกมมันก็ออกแนวแบบภาพสวยนะ ยังไงพวกตัวหมาหรือว่าสัตว์ขี่เนี่ยก็ทำออกมาให้คนเติมแล้วก็เอาไปเล่นกันอยู่แล้วนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ skill นะครับ ก็จะมีให้ซื้อด้วยเห็นไหมครับผม เรื่องของ skill แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ต่างๆเนี่ยผมกดซื้อให้ดู 1 ชิ้นแล้วกันนี่ปลดล็อกละ ก็จะเป็นท่าการโจมตีของมันนะครับผมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะ การซื้อการใช้ skill นะครับ บางทีก็แพงแพง อันนี้มันจะมีแบบถูกๆบ้าง แล้วก็อาจจะเก็บไว้นะครับ พวกเป็นเอฟเฟกต์แอนิเมชันในการโจมตีเนี่ยก็จะมีบอกนะว่ามันโจมตียังไงเล่นยังไงบ้าง มีเพียบเลยครับ เรื่องกิจกรรมเรื่องระบบเกมต่างๆเนี่ยมีให้เยอะเลยนะ รวมถึงอันอื่นที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยนะครับ มีอีกเพียบเลยที่ผมไม่ได้พูดอ่ะ อาจจะมี PVP บ้าง ต้องรอเวล 30 40 อะไรพวกนี้ไง ซึ่งมันนานมากเลยครับกว่าจะเวลเสร็จอ่ะ ผมก็เลยเอามารีวิวแบบคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับทุกๆคนที่อยากจะรู้อยู่แล้วก็คือเรื่องของระบบการสุ่มกาชา แน่นอนเกมนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ และแถมยังมี collab ด้วย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เขาเรียกว่า collab หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะผิดแปลกไปจากตัวเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นอยู่ก็น่าจะพอทราบดี แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกตรงเนี้ยเพื่อเพิ่ม rate ได้ด้วยนะ แล้วก็กดสุ่มไปเลย 5 ครั้งนะครับ ใช้ 600 เดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกัน ว่ามันจะได้อะไรนะครับผม 5 ใบเนี้ยไปเลย อันนี้คือการกดนะครับ แบบรวดเร็วเลยแล้วกัน ดูซิว่าจะมีระดับสีทองอะไรสวยๆงามๆให้ผมไหมนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีการสุ่มกาชาให้ด้วย แล้วก็ rate การันตีก็มีนะครับ มีให้อยู่นะ อันนี้ไม่รู้ว่า 45 ครั้งหรือว่า 145 นะครับ rate การันตีก็จะได้ อันนี้ก็ไปลองลุ้นเอาเองแล้วกันนะครับผมสำหรับคนสายเติมก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ของสวมใส่ต่างๆนะครับเนี่ยมีให้เราใช้กันครบหมดเลยนะเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรเอาชิ้นไหนอะไรยังไงนะครับแหมมันก็จะมีบอกรวมไปถึงพวกของน่าจะมีการตีบวกด้วย แต่ว่าผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายๆ Moonlight Blade นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นมาก่อนก็น่าจะทรงๆนั้นเลยครับ อาจจะมีระบบที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ แต่แน่นอนว่าระบบ auto เนี่ยไม่ได้มีให้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีให้ในอนาคตหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ